Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Now is the moment you all been waiting for. Tonight's main event, Thailand going head to head with Wales. Ladies and gentlemen, introducing first your Welsh warrior tonight, fighting out of the blue corner, 25 years of age, representing Sia Deshar Academy. Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome Luke Barr!
Ladies and gentlemen, introducing a Welsh warrior fighting out of the blue corner. He's running at Singha De Charger, 25 years of age. Let's hear it for Luke Barr. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Nakhon Sawan province, 23 years of age, training at Paul Tong Buran Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Pet Dan Mangkorn, เพชรสายรุ้ง ศิษย์เจ๊สายรุ้ง
พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงดังดัง Ladies and gentlemen, your warrior tonight, fighting out of Nakhon Sawan Province, Thailand, เพชรสายรุ้งศิษย์เจสายรุ้ง
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการ แม็กซ์มวยไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายนแล้วครับ เพชรสายลุงศิษย์เจสายลุงครับ เป็นตัวแทนจากประเทศไทยครับเจอกับลุคบาร์นักชกจากเวล ผลผลิตของค่ายมวยสิงหเดชายิมครับ 72.5 กิโลกรัม
ลุกบาร์ครับไอ้ม้าพยศจากเวลครับปัจจุบันในวัย 27 ปีส่วนสูง 179 เซนติเมตรครับ 3 ฟอร์มหลังแพ้ 2 ชนะ 1 จากสิงหเดชายิมครับที่พัทยาชลบุรี วันนี้เขาจะมาเจอกับธนาเพชรสายรุ้งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับนายสมศักดิ์ทูบคำครับ แข่งเพชรแดนมังกรครับจากอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ในวัย 23 ปี ฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังชนะ 2 แพ้ 1 ครับ จากค่ายมวยพอทองบูราน ลูกบาในล่าสุดเพิ่งจะมาแจ้งเกิดด้วยการเอาชนะน็อกเจ้าตักศิลาพราน 26 เอาไว้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ไปเริ่มมวยคู่ที่ 6 ประจำรายการครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลกประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุข Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mr. อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระครับจะขึ้นมอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกในคู่ที่ 6 ประจำค่ำคืนนี้ครับ Mr. Asira will be giving Max Muay Thai medal for the fighters of the main event. เอาขอเสียงปรบมือดังๆครับขอขอบคุณคุณอาศิระโตเจริญสุขครับ And now let the main event begin.
นี่แหละครับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงที่นำพามวยไทยก้าวสู่ระดับโลกครับคุณอาศิระเตาะเจริญสุขครับเอาละครับ เพชรสายลุงนั้นได้นาวาเอกธีรเกียรติทองอารามครับขึ้นไปถอดมงคลให้ส่วนลุกบาครับเทรนเนอร์คู่กายเลยครับ
โอ้โห ชาลิตสิทธิโอครับ นี่นะครับเทรนเนอร์ระดับแชมเปี้ยนเวทีมาตรฐานในอดีตนะครับ วันนี้ขึ้นไปถอดมงคลด้วยตัวเองเลยครับถอดให้กับเจ้าลูกบาหรือม้าพยศจากเวลครับ จากก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าหาฝั่งไม่เจอครับลูกบา เจอคู่ชกระดับต้องบอกว่าแข็งแข็งทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นแสงจันทร์ขุนศึกแสนแสบ
โอ้โหระดับพระกาฬเลยครับ
เพิ่งจะมาแจ้งเกิดกับไฟล่าสุดกับเจ้าตักศิลานี่แหละครับ
เถอะ พอแกช้ำมากๆนี่แกกลับบ้านเลยครับกลับบ้านไปพักผ่อนร่างกายแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาแจ้งเกิดด้วยการเอาชนะ ตักศิลาพลาน26แล้วครับ เรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วครับนักชกจากเวล
เอาละครับ ทางด้านเจ้าเพชรสายลุงก็ประเภทหนักแรงครับลูกศิษย์ของคุณพรชัยทองบุราณครับ อดีตฮีโร่โอลิมปิกของไทยครับ
พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายก่อนแล้วครับ ไม่ยอมให้ลุคบาร์นั้นเข้าใกล้เลยครับเพชรสายลุง ลุคบาร์นั้นเปิดตำราเดินหน้าทันทีแล้วครับ
ครับ ขวางหน้าก่อนเลยครับทางด้านเพชรสายลุง อย่าลืมครับลุคบาเนี่ยเห็นเป็นนักชกต่างชาติแต่เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับ
บรรเลงเพลงเข่าของแกนี่ต้องบอกว่าเวลาแกเร่งแกลุยนี่ อันตรายเลยครับนี่ครับจังหวะเสียบขวาพูดไม่ทันขาดคำเลยครับเสียบเข่าให้ดูเลยครับลุคบา
กลับมาภาคใหม่ด้วยความมั่นใจเลยครับ วันนี้เจอกับของแข็งอย่างเพชรสายลุงเพชรสายลุงนี่เคยปะทะกับเพื่อนรักของเขามาถึง2คนทั้งเจ้าวิลเลียมวิปเปิลครับรวมไปถึงเฮเดนลียอง วันนี้มาเจอกับเจ้าลุคบาเองเลยครับ
ลูกบา ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับลุคบาโยกเข้ามาล็อกใน เสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานแล้วครับลุคบา
ครับพยายามจะเดินหน้าเข้าเบียดก่อนเลยครับลุคบาตบซ้ายครับ แล้วแทงด้วยขวา ครับเพชรสายลุงพยายามจะโต้คืน กรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาแยกออกมาครับ
พยายาม เพชรสายลุงนั้นพยายามจะลัดล่างนะครับ ไม่ยอมให้ลุคบาขึ้นคอง่ายๆครับ
ครับนี่ครับเกาะในก่อนเลยครับลุคบา พยายามจะชวนทะเลาะครับ
พยายามทิ้งน้ำหมัด 1-2 แล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับลุคบาไม่ต้องแต่งตัวนานอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับ
ครับทิ้งด้วยหมัดขวาเข้ามาพยายามจะขวางหน้าเพชรสายลุงตีก่อนครับเอาละครับลุคบาโต้คืน ชวนวงในก่อนเลยครับลุคบา
พยายามโยกเข้าหาแล้วครับลุคบาเจอแข้งซ้าย
ครับวงในตี ลุคบาเนี่ยเขามีกางเกงตัวเก่งนะครับพี่อ้นครับต้องบอกว่าเป็นกางเกงหมานครับ
โอ้โห
ใส่แล้วต้องบอกว่าลัคกี้ครับแต่ว่าอย่างนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าลุคบาท่านผู้ชมเรียนจบระดับชั้นปริญญาโทนะครับ
โอ้โหไ
สาขาวิชาชีพวิศวกร
ม่ธรรมดาแล้วครับแต่รักในกีฬามวยไทยครับ ถ้าเกิดว่าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศวิศวกรนี่เงินเดือนต้องบอกว่าหลายแสนแล้วครับ
นี่แหละครับลุคบาเรียนจบชั้นปริญญาโทครับ มหาบัณฑิตครับ ตบด้วยขวาและขวางหน้า
โอ้ย
ตีด้วยเข่าครับ เอาละครับเพชรสายลุงแยบคืนเข้ามาครับด้วยเข่าขวา
ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับลุคบาหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละ
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับนี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับนักชกจากเวลครับลุคบา
วันนี้เจอกับทางด้านเพชรสายลุงศิษย์เจ๊สายลุงครับต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวันนี้เป็นไฟแรกของทั้งคู่ ดูภาพช้าดีกว่าครับยกแรกนี่ทางด้านลุคบาพยายามจะจิ้มขวาอัดลำตัวแล้วก็ตบด้วยฮุกซ้ายครับ แล้วเพชรสายลุงก็โต้คืนด้วยเข่าซ้ายอีกที พยายามจะชวนทะเลาะก่อนเลยครับวงใน เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกที่2ครับ
เปิดเกมเข้าใส่ทันทีแล้วครับลูกบาล็อกในเหน็บด้วยเข่าขวา โอ้พยายามจะลัดล่างครับเพชรสายลุง
ครับแยกออกมา เดินชนต่อแล้วครับลูกบา เล่นงานฐานล่างอีกแล้วครับนี่ครับแค่รู้จุดอ่อนครับของทางด้านลูกบาครับ
โอ้ย
เจ้าเพชรสายลุงขวางหน้าแทงด้วยซ้ายลูกบาตีด้วยขวาคืน
ไม่สนแล้วครับลูกบาแม่พยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาครับเพชรสายลุง ลูกบาเบียดเข้าหาถึงตัวเลยครับแล้วกดแขนฟันด้วยศอกขวาเลยครับเอาแล้วครับของดีจากเวลมาแล้วครับ
เอาละครับแทงด้วยซ้ายทันทีเลยครับทางด้านเพชรสายลุง ลูกบาเบียดต่อครับเล่นงานฐานล่างครับเพชรสายลุงแล้วตีขวา ลูกบาเกาะใน ขยับ โอ้โหแต่งตัวนานไปหน่อยครับลูกบาโดนลงโทษเลยครับ
ขยับเข้าหาแล้วปักด้วยศอกขวาปักด้วยศอกขวาแล้วครับลูกบา พยายามจะเล่นงานฐานล่างแล้วครับเพชรสายลุงเอาลูกบาเอาคืนบ้างครับเกลือจิ้มเกลือแล้วตบด้วยหมัดขวาแล้วสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับลูกบาขวางหน้าได้โอ้แล้วพยายามจะลงล่างครับ
เอาละครับลุกบาหรือว่าลุกบ้าครับชื่อเล่นของเขา
<laughs>
มีชื่อไทยนะครับบักเบิร์ดครับทางด้านลุกบา
เป็นฝ่ายขยับเข้ามาขวางหน้าได้ครับลูกบาตีด้วยเข่าขวา
เอาละครับ เพชรสลุงตีมาครับลูกบาโต้คืน แยกออกมาครับแยกออกมา เอาละครับเติมด้วยหมัด 1-2 งัดด้วยศอกขวาลูกบาพยายามจะสกรูออกมาครับตีไม่ได้ครับแต่โดนเพชรสายลุงลงโทษอีกแล้วครับ
โอ้ดูครับแกสนุกกับการเดินจริงๆครับลูกบา
ครับกรรมการเบรกเกมครับเตือนไปที่ทางด้านเพชรสายลุงเลยครับกรรมการยอดยิ่งแกสอนมาลา
เอาละครับ ว่ากันต่อแล้วครับ ไม่เดินนี่ก็โดนเตือนเลยครับหนีอย่างเดียวขยับเข้ามาครับลูกบาแม่เพชรสลุงพยายามจะเล่นงานฐานล่างลูกบา พยายามจะนี่ครับหมุนแล้วฟันด้วยศอกขวาตีด้วยเข่าขวาเลยครับลูกบาพยายามจะเล่นเกมเลยครับ
แยกครับแยกพยายามจะเน้นที่วงในแหละครับ ขยับกระแทกซ้าย ลูกบาขวางไว้แทงซ้าย ตีซ้าย เริ่มจะเร่งเครื่องอีกแล้วครับทางด้านลูกบา
พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับลูกบา เพชรสายลุงขยับลูกบาทิ้งหมัดขวาแล้วล็อกในเพชรสายลุงพยายามจะตีด้วยเข่าซ้ายแล้วพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้
ครับกรรมการแยกออกมาอีกครั้งครับลูกบาเดินหน้าต่อ ล้วงลำตัวเจอซ้ายของทางด้านเพชรสายลุง ครับกับปั้นขวาขวางไว้หวดด้วยแข้งซ้ายผลักมาตีคืนเลยครั้บ
โอ ยเอาแล้วครับขวางได้แล้วครับลูกบาฟันด้วยศอกซ้ายทันทีแล้วจังหวะขวางของลูกบา แกขวางได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับ
ครับพุ่งเข้าหาต่อครับหมัด 1-2 ฟันด้วยศอกขวาอีกทีขวางหน้าไว้ครับลูกบาตี เพชรสายลุงพยายามจะตั้งครับหาจังหวะมาแต่งตัวนานเหมือนกันครับเพชรสายลุง หมดยกที่2ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่เอกนำรายการครับระหว่างทางด้านเพชรสายรุ้งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับกับลุคบาร์จากเวล ในรุ่นพิกัด 72.5 กิโลกรัมครับ ด้านบนของมุมน้ำเงินมีแชมป์2คนครับทั้งศิริศักดิ์กอเกษานนท์รวมไปถึงเจ้าฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนครับเป็นพี่เลี้ยงให้กับลุคบาร์ดูครับภาพช้า โอ้เล่นงานเข้าที่ฐานล่างก่อนเลยครับเพชรสายรุ้ง รู้จุดอ่อนครับแต่ว่าในช่วงปลายๆนั้นหายไปครับจังหวะเตะเจาะยาง
ลูกบาลนั้นไม่ปล่อยให้ทางฝั่งของเพชรสายรุ้งนั้นเตะเจาะยางแล้วแกเบียดถึงตัวครับโดยเฉพาะหมัดแล้วก็ศอกครับ นี่ครับเบียดเข้ามาแม่เพชรสายรุ้งพยายามจะสวนด้วยแข้งซ้ายเจอแข้งขวาสวนมาแล้วครับแข้งขวาของเพชรสายรุ้งแล้วต่อยหมัด 1-2 วางแข้งซ้ายโอ้แลกเลยครับเอาแลกอย่างนี้นี่ชอบเลยครับลูกบา
เอาละครับ โอ้ประเภทชอบอยู่แล้วครับไอ้มาพยศจากเวลเอ้าโดนหมัดขวาลูกบาเกาะนายตี เพชรสายรุ้งเร่งเครื่องครับตีด้วยซ้ายตีด้วยขวาอีกทีครับ
โอ้พยายามจะเล่นเกมเลยครับเพชรสายรุ้งเอาละครับบ้าเจอบ้าแล้วครับอย่างนี้
ฟันด้วยศอกขวาอีกครั้งครับลูกบาผลักออกมาเจอแข้งของเพชรสายรุ้ง เอาละครับ วงในวางแข้งขวาเจอซ้ายของเพชรสายรุ้งครับเดินหน้าเลยครับเพชรสายรุ้ง
โอ้ ลูกบาพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาเอาละครับล็อกในได้ลูกบาขวางหน้าเลยครับ
เอาแยกมาแยกมา ช้าไม่ได้เลยครับเกมนี้แทงซ้าย ลูกบาแทงซ้ายอีกที
โอ้โหจังหวะขวางหน้าของลูกบาแล้วตีด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายเพชรสายรุ้งพยายามจะหุบตีด้วยเข่าซ้ายครับ
เอาละครับพุ่งเข้าหาต่อครับจิ้มลำตัววางซ้ายครับเสียบคืน ลูกบารวบตี เอาละครับเพชรสายรุ้งพยายามจะเข็นแล้วครับ
โอ้โหมันจริงๆครับ สมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการแล้วครับลูกบายังคงเดินหน้าต่อครับฟันด้วยศอกซ้ายเอาโอ้ย
โอ้ ย เอาละครับ โอ้โดนศอกเข้าไปเต็มๆเลยครับชนะเพชรสายรุ้ง ลุกไม่ลุกเลยครับนับ5ครับ
โอ้เลือดกำเดาทะลักเลยครับ
ครับยังลุกอยู่ครับหัวจิตหัวใจแกแม่ต้องบอกว่าเจ๋งจริงๆครับ
เอาละครับลูกบาเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาและขวางหน้าฟันด้วยศอกซ้ายพยายามจะเล่นเกมแล้วครับลูกบาเจอแค่ขวาของเพชรสายรุ้ง
ครับแทงด้วยขวามาลูกบาผลักออกมาทิ้งด้วยหมัด และกรรมการยอดยี่เกศรมาลายแยกออกมา
โอ้โหเบียดเข้ามาทิ้งด้วยฮุกซ้ายปักด้วยศอกขวา แม่พยายามจะดันและปักด้วยศอกขวาอีกแล้วครับ
เอาละครับไล่เลยครับซ้ายของเพชรสายรุ้งดึงตัวหลบออกมาวางซ้ายอีกทีลูกบาจิ้มลำตัวบวกด้วยหมัดและขวางหน้า เอาละครับนาทีสุดท้ายแล้วครับ
ลูกบาตบด้วยฮุกซ้ายตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาพยายามจะเล่นเกมเลยครับ
โอ้ยโดนหมัดรัวเข้าหาครับ ตั้งรับไม่ทันเลยครับธนเพชรสายรุ้งลูกบาฟันด้วยศอก เอาละครับเน้นโอ้
โอ้ย
ย มาอีกแล้วครับลูกบา
เพชรสายรุ้งสวนด้วยแข้งขวาลูกบาตบด้วยหมัดขวาปักด้วยศอกซ้ายเจอหมัดขวาสวน
ครับฟันด้วยศอกฟันด้วยศอก ลูกบาไล่ต่อจิ้มเข้ามา แล้วกดใน แยกครับแยก
โอ้โหมันจริงๆครับ ยังไม่ผ่อนเกมครับลูกบาตบด้วยฮุกขวา พยายามจะเน้นที่หมัดเจอแข้งซ้าย
ครับเอาเล่นงานฐานล่างครับลูกบาตบซ้าย ขวางหน้า โอ้โหสุดยอดจริงๆครับหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ เอาอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหนี่ครับศอกแกเผลอไม่ได้เลยครับ
ขยับเข้ามาหมดยกสุดท้ายครับโอ้ย
ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการครับ ในรุ่นพิกัด 72.5 กิโลกรัมลูกบาจากเวลครับกับธนเพชรสายรุ้งศิษย์เจ๊สายรุ้งนักชกจากอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับโอ้เปิดฉากมาอัดก่อนเลยครับธนเพชรสายรุ้งแต่นี่ครับยิ่งโดนยิ่งเจ็บต้องบอกว่ายิ่งเดินครับลูกบา นี่ครับวางแข้งขวาลูกบาง้างทิ้งด้วยศอกซ้ายครับดอกนี้โอ้แล้วล่วงเลยครับ นี่ครับศอกซ้ายครับอัดเข้าเต็มปากเต็มคำเลยครับ
โอ้โห
โอ้แล้วนี่ครับเลือดกำเดาพุ่งเลยครับ แล้วลูกบาไล่ต่อครับฟันด้วยศอกขวา ฟันด้วยศอกซ้าย แล้วนี่ครับโอ้โห
โอ้ย
แต่ละดอกแต่ละทีครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผลจะออกมาเป็นแบบไหนครับไปลุ้นกันเลยครับ
The main event living up to expectations, guys. Before we go to the decision, let's check out our bonus factor.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
Max Muay Thai Mobile App.
Both fighters receiving a bonus of 5,000 baht each. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue corner, Luke Barr.